วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ 80% เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง 80% นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
สวัสดีครับ มาเจอกับ YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ดูสกอร์นะฮะคุณผู้ชมครับ วันนี้ฟุตบอลยูโรอีก 3 คู่นะฮะข่าวก็น่าจะได้ออกไปแล้วนะครับ ยินดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่จะได้ดูฟุตบอลยูโรครบทุกเกมนะฮะนัดสุดท้ายที่เตะเวลาเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวจะออกนอกเหนือจากช่อง NBT แล้วPPTV HD ช่อง 36 แล้วก็ช่อง 3 ฮะถ่ายทอดสดร่วมกันนะครับ ก็คือ 3 ช่องเลยนะติดตามชมกันได้แล้วก็มีทรูวิชั่นที่ถ่ายทอดสดอยู่แล้วนะก็เลยรวมกันเป็น 4 ช่องเฮไหนเฮนั่นนะฮะติดตามกันได้ PPTV ก็มีทั้งโคปาอเมริกาแล้วก็ยูโร 2020 แล้วนะครับ ตาม ให้คุณผู้ชมได้มีความสุขกันทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดเมื่อเช้าก็ไปบรรยายอุรุกวัยกับอาร์เจนตินาเขาวันนี้ไม่มีโอกาสยิงเลยเซ็งจริง นะครับก็กลายว่าเมื่อวานให้คำทำนายไป 2 ผิด แล้วก็ฟลุกมาถูก 1 อังกฤษเนี่ยผมให้ชนะ 2-1 นะครับซึ่งถ้าใครอยู่สกอตแลนด์ก็น่าจะได้สตางค์เพราะว่าอังกฤษต้องยิง 2 ประตูอันนี้ฟลุกมาได้ แต่อีก 2 คู่ผิดเลยนะครับผมให้อาร์เจนตินาเสมอแต่ว่าอาร์เจนตินาชนะ แล้วก็ เมื่อวานนี้ผมคิดว่าโครเอเชียจะชนะสุดท้ายเสมอ โดนนำก่อนด้วยนะครับวันนี้ผมขอแก้ตัวครับไปที่ 2 ทุ่มเลยครับฝรั่งเศสครับทีมชาติตราไก่เรเบอร์จะเจอกับฮังการีนะครับฮังการีผมแซวไปใน Sport Corner ว่าเขาพลาด ไปเอาแฟนบอลเข้าสนามได้ 60,000 คน ทำให้โรนัลโดดีดเป็นม้าเลยแล้วก็ไล่ถล่ม 3-0 ในเกมแรกนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าเขาก็จะเจอแบบเดียวกับโดก็คือ แม้ว่าวันนี้ผมกำลังคิดว่า ทางฝั่งของคิดเอ็มบัปเป้จะลงครึ่งหลังหรือเปล่าแต่ว่าฝรั่งเศสนะครับกองกลางเขาเล่นกันง่ายมากทั้งกองเต้ป็อกบาและมีอองตวนกริสมันคอยประคองให้ป็อกบาเล่นง่ายๆแถมมีอาเดลาบิโอในการเก็บกวาดอีกนะครับกองหลังเขามีวาลา มีคิมเบมเบ้มีโอปาเมกาโน นะครับมีปาวา มีลูก้าอิซังเนสค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากนะครับสำหรับแชมป์โลกฝรั่งเศสปี 2018 นะฮะผมบอกเลยว่าวันนี้ฮังการีโดนแน่ๆครับมีโอกาสโดนแบบ 3-0 หรือ 3-1 อีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมชอบทีมของดีเดียเดชองครับ 2 ทุ่มตรงครับฝรั่งเศสชนะแน่นอน นะครับไปกันที่สเปนเจอโปแลนด์ครับวันนี้เลวานดอฟสกี้จะเจอกับโปแลนด์ก็เป็นงานหนักของสเปนเช่นเดียวกันนะครับสเปนเกมล่าสุดเอาชนะมาได้แบบ แหมคนก็ด่า โมราต้าค่อนข้างเยอะ นะครับ ว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยมีใครดีกว่าแกหรือเปล่านะครับเอ้ยเกมสเปนล่าสุดเล่นไม่ดีนะเท่าที่ไปดูมาเมื่อคืนผมนั่งดูอังกฤษกับสกอตแลนด์ครึ่งแรกนี่บิลลี่กิลมอร์เล่นกับเมสันเมาท์ได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ครับสเปนกับโปแลนด์ผมว่าสเปนจะชนะแต่ชนะไม่ขาดกับอาจจะชนะแค่ลูกเดียวเท่านั้นส่วนคู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์ โปรตุเกสเจอกับเยอรมนีครับเล่นที่มิวนิกบ้านของ บาเยิร์นมิวนิกครับก็คืออาริยานซารีนานะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ครับอาจจะมีพลิกล็อกก็คือหลายคนมองว่าณตอนนี้เต็งแชมป์ของยูโรก็คือฝรั่งเศสใช่ไหมครับแล้วก็อันดับ2อันดับ3เป็นอิตาลีแล้วก็โปรตุเกสใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมมองว่าทีมชาติเยอรมันครับจะรวบรวมจิตใจทุกอย่างและเอาชนะโปรตุเกสได้ครับเหตุผลเพราะว่าทางฝั่งของ โยคิมเลิฟวันนี้อาจจะให้คิมมิกกลับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์นะครับคือตอนแรกเขาใช้เป็น3แล้วก็หลัง มิดฟิลด์2คนแล้วก็วิงแบ็กอีก2ก็คือกลายเป็นโรบินโกเซนกับโยโซคิมมิดกลางเป็น อิลคายกุนโดกันกับโทนี่ครอสซึ่งมันเลือกยากนะแต่ผมว่าวันนี้อาจจะใช้คิมมิดกลับมามิดฟิลด์เหมือนกับที่หลายคนขอนะครับเชื่อว่าจะดีพอในการเอาชนะโปรตุเกสได้ในบ้านของตัวเองเพราะฉะนั้น3คู่ในวันนี้ครับฝรั่งเศสชนะฮังการีแน่นอนนะครับสเปนเฉือนโปแลนด์และสุดท้าย เยอรมนีจะฮึดเอาชนะโปรตุเกสได้1ประตูครับส่วนใครไม่ชัวร์อยากจะไปดูโปรแกรมวิเคราะห์บอล เช็คก่อนได้ขอเข้ามาเนี่ยคอมเมนต์เข้าไปข้างล่างให้นะครับใครอยากได้เพิ่มมีกลุ่ม VIP จัดให้เข้าไปได้ที่เด็กเก็บบอลได้เลยนะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ3คู่วันนี้และเดี๋ยวเจอกันเกมออน 3 ทุ่มครึ่งทาง PPTV ครับสวัสดีครับ
Preview.